คือว่า
ครับ
บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิได้ถึงขนาดนี้
ครับ
แค่แค่บอสบอกว่าห้าแสนนี่ก็ดังแล้วครับ
ดังอีหลีครับ
เออ
สวัสดีครับ ผมสันติ official ครับมื้อนี้โอ้มาพ้อคนดัง
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่น้อยครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ มื้อนี้
ครับมื้อนี้ต้องบอกว่าตามที่เฮา
ฉัน
บนบานศาลกล่าวไว้เนาะครับเนาะตอนที่เฮาเฮ็ดอ่าคลิป
แม่นครับผม
reels แม่นบ่ครับ
ครับ
ที่เราบอกว่าถ้าเกิดคลิปเฮานี่คนเบิ่งฮอดล้านวิวแม่นบ่ครับ
ล้านวิวแม่นครับฮอดล้านวิว
เฮาไปบนไว้อยู่ไสนะครับ
บนไอ้ปู่ตาครับปู่ตาอยู่ในบ้านครับปู่ตาบ้านหนองบัวหมู่เก้าครับ
ปู่ตาบ้านบ้านโนนโพเฮานี่เนาะ ครับ
กะมื้อนี้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา สมความตั้งใจแล้วครับมื้อนี้
ทะลุล้านเป็น
ทะลุล้านเป็นล้าน ตอนนี้สิขึ้นล้านหกล้านหกแสนแล้วครับ
ครับใกล้จะถึงหนึ่งล้านหกแสนนะครับพี่น้อง
อ่าหนึ่งล้านหกแสนวิวครับผม
ต้องบอกว่าเกินคาด
แม่นเกินคาด
นะครับใช้เวลาแค่สองมื้อเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับแล้วก็เป็นเป็นอีหยังที่ต้องบอกว่าดีใจหลายพี่น้อง
ครับ
เนาะดีใจคักนะครับเฮาบนยังไว้เนี่ยครับ
กะ บนหัวหมูไว้สองหัวครับ
หัวหมูไว้สองหัว
แม่นครับผม
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้อง
บนหัวหมูไว้สองหัวก็คือว่า ว่าขอปู่ตาไว้ว่าถ้าได้สองได้ฮอดล้านวิวแตกใส่หัวหมูสองหัวครับ
ครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง ไอ้ที่นี่มีคนถามเข้ามาหลายหลายเพิ่นว่า เห็นอ่าพี่น้อยเนี่ยเจ้าของคอนเทนต์บักหัวล้านนี่เฮ็ดคลิป reels ดังเนี่ย
ครับผม
เพิ่นบอกว่าให้บอกเคล็ดลับเพิ่นจักหน่อยแหน่ตอนนี้มีพี่น้องคนไทยทั่วประเทศแล้วก็คนที่เฮ็ดหลายที่สุดตอนนี้ก็คือว่า คนภาคอีสานเฮานี่เฮ็ดคลิป reels หลายที่สุดเลย
เอายายเตี่ยมาเว้านำได้บ่ครับ
เออได้ได้มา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 ยายเตี้ยมายายเตี้ยมา
อ้าวเชิญยายเตี่ยมาอ้าวยายเตี่ยมานำ
เนี่ย
นี่ยายเตี่ยมานำแล้วครับผม
คู่หูดูโอ
ค่ะ
อ่
คู่หู
สวัสดีค่
าครับผม
ดูโออ่
เอายายเตี่ยมานำ
ะยายเตี้ยจ้า
า
ก็ให้ยายเตี่ยบอกกันแล้วกัน เออว่า
โอ้โฮ
เอาทักทายพี่ทักทายน้องในมื้อนี้เฮาได้มาพ้อกันเห็นบ่นี่มื้อนี้มีช่อง YouTube นี่ชัยชาติ Channel นี่บ่าวเก่งแนะนำ Channel พี่น้องนี่จุดเริ่มต้นเลยเฮาอยู่นำกันสี่ช่องนะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับเฮาได้ตุ่มได้โฮมกันเอาครับเอาเว้าสู่พี่สู่น้องเนี่ย
ค่ะ มันก็ออกจากใจเนาะ คือว่าการสร้างคอนเทนต์ของเราเนี่ยต้องมีความมุ่งแบบว่า
อืม
คือ
มุมานะ
มุ่งมานะแรงค่ะ คือตั้งใจแรง
แต่ที่ที่ที่เราเฮ็ดเนี่ย
คือ
คือเราเฮ็ดสมความเราตั้งใจเราอยากเฮ็ดคลิปครับ
ค่ะ
คือเราทุ่มเท ทุ่มเทการเฮ็ดคลิปอีหลีครับ จริงใจกับกับงานที่เราเฮ็ด ถ้าเราบ่จริงใจเราก็ย้านผลงานมันออกมาบ่ดี ย้านพี่น้องบ่เบิ่งแต่ก็ทุ่มเท
ครับ
ถ้าเฮ็ดบ่ถูกใจเราก็บ่บ่ปล่อยออกไปครับ
ครับ
ก็เฮ็ดใหม่ เทกใหม่ แต่พยายามหาสิ่งดีดีให้พี่น้อง
ครับ
อ่า หาคนคิดหาคอนเทนต์ดีดีให้พี่น้องได้เบิ่ง
หลักๆคอนเทนต์เฮานี่เป็นประมาณใดครับ หลักๆคอนเทนต์เฮ็ด
แนว
ตลก <chuckles> แนวตลก
แนวแนวออกออกตลกแหน่
ตลกจักหน่อย
ตลกตลก
จักหน่อยครับ
จ้ะ
เนาะครับเนาะ
เพราะมัก คือคนเฒ่า หกสิบเจ็ดสิบปีเลาได้เบิ่งหัวเราะเนี่ยคือได้ความสุขเราได้ความสุข
ที่นี่ ให้ผมถามหน่อยชื่อเล่นชื่อชื่อหยังนะครับพี่น้อย
ชื่อน้อย
พี่น้อยที่นี่ให้
แม่นครับอันนี้ชื่อสุขครับ
ที่นี่มีคนถามมาหลายหลายอีหลีว่าคอนเทนต์ที่เอามาเล่นอยู่ในคลิป reels ดังๆนั่นพี่น้องเพิ่นอยากรู้เพิ่นถามเข้ามาว่า เวลาเอิ้นกันบักหัวล้านบักหัวล้านนี่ครับเครียดบ่ครับ
บ่ครับ
บ่เครียด
คือคือเอิ้นอยู่ประจำครับ
เอิ้นอยู่ประจำ
แม่นเอิ้นคุยกันอยู่ประจำ
บ่ อันนี้เมียเอิ้นประจำแต่คันแม่นเด็กน้อยเอิ้นหรือว่าเฮากำลังขายหมูอยู่เปิดประตูมาบักหัวล้านเด็กน้อยเอิ้นเฮานี่เด็กน้อยฟันน้ำนมนี่เฮารู้สึกจั่งใดครับ
แม่น ปกติครับ
ปกติ
ชินแล้วครับ
ชินแล้วถือว่าเป็นเอฟ
แม่น
ซี เขารู้จักเฮา
เอฟเอฟซี เขาแล้วเออเ
แม่นค่ะ
อันพ่อผู้เฒ่าเด้บักหัวล้านจั่งซี้เด้ครับ
หมือนเหมือน คนผู้เฒ่านี่แฮ่นแล่นเข้ามาหาเลยครับโอ้หมูบักหัวล้านมาแล้วครับ
อืม ครับมันคันเว้าเป็นภาษาอีสานคันเฮาคันเฮามีการอ่าเขาเอิ้นว่าไอ้เปรียบเทียบเนาะครับเนาะก็คือว่าภาษาอีสานเรามันสิมีบ่กี่คำอ่าอิหยังนะบักหำ
แม่นครับ
หมาบักหมาจั่งซี้นะ
อืมอันหมาอันนายน้อย
อ่าอ่าบักนายน้อย
อา
คันภาษาอีสานบ้านเราเขาเอิ้นว่าอ่าบักหล้าเป็นตาฮักตาแพงแท้จั่งซี้เนาะผู้เฒ่าอีพ่ออีแม่เราเอิ้นเนาะครับเนาะก็คือ
ครับผม
ค่ะ
จั่งบักหัวล้านคันเราในมุมหนึ่งก็คือว่าเขาเอิ้นเป็นคำที่เป็นตาฮักภาษาบ้านเราเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่นค่ะ
ครับ
แต่บักหัวล้านนั่นก็คือแต่ก่อนพ่อกับแม่บ่เคยเอิ้นครับ
บ่เคยเอิ้นเลย
พอพอมาเห็นคลิปตัวนี้ออกมาตอนนี้เพิ่นก็เอิ้นแล้ว
เอิ้นนำแล้ว
แม่นครับพี่น้องก็เอิ้นนำกัน
นะครับ ที่นี่จากที่พ่อแม่เรานี่บ่เคยเอิ้นเราที่นี่เพิ่นมาเอิ้นเราเรารู้สึกจั่งใดครับอบอุ่นบ่
อบอุ่นครับ
อบอุ่นเนาะตาฮักเนาะครับเนาะ
แม่น
แม้กระทั่งหลาน
แม้กระทั่งหลานก็ยังเอิ้นเออ
แม้กระทั่งหลาน หลานก็เอิ้น
หลานก็ยังเอิ้น
หลานสาม
หลาน
ครับย่าง
ขวบยังเอิ้น
หลานเอิ้นว่าจั่งใดครับ
หลานหลานสองขวบย่างมาตบหัวเลยครับ
ตบหัว
ตบหัวเลยบักหัวล้าน
บักหัวล้าน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นแม่บ้านตบหัวติ
แม่น เห็น
โอ๊ย
เห็นเห็นแม่ตบหัว
เห็นแม่ตบหัวเนาะ
เออเอิ้นก็เอิ้นตามแม่ครับ
ครับก็ถือว่าเป็นความสุขครับเพราะ
ค่ะ
แม่นคือ
ว่าครอบครัวเราซุคนต้องว่าเป็นบันเทิงจักหน่อยเราบ่ซีเรียส
ค่ะ
สบายสบายเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ
แม่น
โอ้เป็นสิ่งที่ดีอย่างมากครับพี่น้อง
ก็คือว่าอยากอยาก อยากสร้างสรรค์คลิปให้พี่น้องได้มีความสุข
ครับ
บ่ต้องไปเครียดบ่ต้องอิหยังครับ
ครับ
ได้มีความสนุกสนานเฮฮาแค่นั้นเองคือ
ครับ
คือที่ผมบางครั้งที่ผมบ่ได้ลงบางครั้งที่เราบ่ได้ไลฟ์สดบางทีเราคิดหาคอนเทนต์บ่ทันพ้อ
ครับ
เออแต่ว่าบางครั้งเรามันปีนขึ้นมาเลย
แล้วเราทำคลิปแค่สองวันที่เราเจอกันเนี่ยเคยคิดเคยฝันไหมว่าเราสิดังขนาดนี้ครับผมถามเนี่ย
บ่คิดครับ
บ่เคยคิดค่ะบ่เคย
บ่คิดเลยบ่เคยคิด
เคยคิดล่วงหน้าบ่
บ่บ่
บ่จ้ะ
คือว่าคิดแค่เล่นเล่น
อืม แว็บแรกที่ดังเลยที่ยอดทะลุล้านเลยแว็บแรกของความรู้สึกเว้าสู่ฟังหน่อยครับมื้อนี้ได้มาพ้อตัวเป็นๆแล้วครับ
เว็บแรกที่ไอ้คลิปทะลุล้านนะครับ
ครับ
บ่แม่น
สิ่งแรกเลยคิดฮอดอิหยังครับตอนคลิปดังเนี่ย
อ่า
มันเกินคาดเนาะ แบบ
แรงแรงบันดาลใจหนึ่งหนึ่งก็คือมีบอสอ่าบอสสันติเกษรจันทร์แล้วก็ทีมงานอ่า
มันมี
ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
มีทีมทีมงานผู้ใหญ่อ่า
ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านชัย
ผู้ใหญ่
ชัยชาติ Channel
ชาติ
ชัยชาติ Channel แล้วก็น้องเก่ง
เป่าเก่งครับ
อ่าบ่าวเก่ง
ครับ
คือเนี่ยแหละคือเป็นทีมงาน
เราเราเป็น ช่วยเหลือกันเบิ่งแยงกัน
ช่วยเหลือกันผลักดันกันเป็นแรงบันดาลใจให้กันนะครับคือเป็นแรงบันดาลใจให้สู้ๆช่วยกัน
เป็นแรงบันดาลใจกัน จ้ะ ค่ะ
คืออันไหนเราบ่รู้เราก็เติมเติมเต็มให้กันครับอีหลี
เติมเต็มให้กันอยู่ตลอด
อ่าเติมเต็มให้กันตลอดคือว่า จั่ง จั่งเราบ่รู้อิหยังก็จั่งบ่าวเก่งแหน่ ผู้ใหญ่แหน่ บอสแหน่ เติมเต็มมาช่วยกันครับดันกัน
ซอยกัน อันใดที่เรารู้อยู่ อันใดที่เรารู้แล้วเราก็เขาว่าเอิ้นว่าเรียนรู้เพิ่มเติม
หาความรู้แม่นครับหาความรู้เพิ่มเติมแม่นครับ
แล้วก็พัฒนาเจ้าของตลอด นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้องหลายๆคนนี่ท้อได้เงินอีหลีบ่
แม่น แม่น
อันนั้นอันนี้บ่ผมอยากสิบอกพี่น้องครับว่าเพิ่งเฮ็ดคลิปเดียวบ่ฮอดอาทิตย์สองอาทิตย์นี่พี่น้องอย่าฟ้าวถามหาเงินเราต้องถามหาตัวตนเจ้าของก่อนว่ากล้าเอาตัวตนของเจ้าของนี่มาออกมาออกสื่อบ่มาออกกล้องบ่ที่สิเฮ็ดให้พี่น้อง
ค่ะ
แม่นครับ
เอฟซี ได้รู้จักเราถ้าเรากล้าที่จะดึงตัวตนเราออกมานั่นแหละครับพี่มาร์คสิเปิดการมองเห็นแล้ว
แม่น
แม่น
คนทั่วโลกทั่วประเทศสิเห็นเรา
แม่นครับแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ครับ แม้กระทั่งพี่น้อยพี่สุเนี่ย
ค่ะ
เราก็บ่ได้เก่งมาแต่ไสแต่ว่า
แม่น บ่เคยเก่งครับ
เราเอาเราเอาเขาเอิ้นว่าอ่าเราเอาตัวตนเราเราเอาตัวตนเราออกมาออกมาสื่อสารเพื่อให้คนเบิ่งเพิ่นมักเพิ่นม่วนแล้วก็
แม่น
แม่นค่ะ
แล้วก็มันก็ต้องบอกว่าทั้งคนแชร์คนคนคอมเมนต์เนาะหลายอีหลีครับหลายแรงนะครับหลายแรงอีหลีครับเนาะ
โอ้
จ้ะ
ผมไปบ้านใดมีแต่คนถามบ่มีไผว่าบ่รู้จักครับรู้จักตั้งแต่เด็กน้อยยันฟันน้ำนมยันสวครับรู้จักเบิดซุคนผมว่าห้วยคือดังแท้น้อนะครับ
ก็บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิดังฮอดปานนี้
ค่ะ
อืม
คือ คือ คือความคิดตอนแรกเราเฮ็ดไปก็คือเหมือนเฮ็ดเล่นเล่น เหมือนคนอื่นเขาเฮ็ดไปน่ะครับ
ครับ
อ่า เหมือนเขาสร้าง คนอื่นเขาสร้าง เอ๊ะ เราก็ลองสร้างเบิ่ง แต่เราผัดบังเอิญ
ไป
จุด
ถูกตาคนเฒ่าเนาะ
คลิปตัวนั้นมันถูกชะตาคนเฒ่ารึ หรือจั่งใดก็บ่รู้ครับ มัน มันพุ่งอีหลี
คันแม่นผมคันแม่นผมเป็นคนเบิ่งเด้อบ่ได้ถูกชะตาคนเฒ่ามันเป็นตาฮักมีความเป็นมีความเป็นธรรมชาตินะครับแล้วสิ่งที่ทำให้ผมจดจำอย่างคักเลย อี พี แรกนะครับอ่าแต่งห้าพันแต่ใส่หลักล้านครับผม
แต่งห้าพันแม่น
จ้ะ
มักแห้งช็อตนั้นตบหน้าผากดังเพี้ยผมว่านะครับนั่นแหละเป็นวลีเด็ดที่เทศให้ผมฮู้จักว่าบักหัวล้านนะครับเป็นอีหยังที่ที่ต้องบอกว่าอันนั้นให้ถามในมื้อนั้น
แต่ว่าแต่
ค่ะ
ตบอีหลีหรือตบอีเหล่นครับ
โอ้ อีหลีเลยล่ะ
ตบจริงค่ะ
ตบจริงเลย
เล่นจริงครับ
ดังเพี้ยแล้วหล่นเนาะนะครับ
คือ คือ คือทุกคลิปครับเล่นจริงครับบ่บ่แม่น
เล่นจริงทุกอย่าง
เล่นจริงทุกอย่างค่ะ
การแสดงคือเล่นจริงทุกอย่าง
นะครับ
คือเราอยากให้ภาพให้คลิปมันออกมาได้สมบูรณ์แบบดี
สมจริงสมจัง
สมจริงสมจัง
นะครับ
ค่ะ
ให้พี่น้องได้เบิ่ง
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้คลายเครียดได้หยัง
แม่นเอ้อให้คลายเครียด
ค่ะ
เว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นครับ
ค่ะ
นะครับ
บ่บ่แม่นว่าเราสิ เฮ้ย มึงมาแสดงบ่ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่นครับ ก็คือ คือมีการเช็กกันไว้ก่อนแล้วครับ
ครับ
อ่า ก่อนสิเฮ็ดคือสิถ่ายทำแต่บางครั้ง
ครับแต่ว่าบาง บาง
บางโอกาส
บาง บางจังหวะ
บางโอกาสบางจังหวะเราก็เอา
บางจังหวะ
บางจังหวะเฮาเอาจริงเลยอาทิเช่นคลิปที่เฮาไปเก็บผักบุ้งอันนั้นเฮาก็ถีบเลยบ่ได้ตั้งตัว
จริงเลย แม่นครับ แม่น อันนั้นจริง ๆเลยครับ บ่ได้ตั้งตัวครับแม่นครับเออถีบเลย
ถีบเลยถีบพัวเลย เพราะว่าเราแก้ตัวไม่ได้เ
ไม่
แม่น
พราะว่า
ได้
เพราะเปียกแล้วเปียกเลย
คันเปียกแล้วเฮาก็ต้องหาเสื้อผ้าใหม่
แม่นครับ
เฮาก็อาศัยว่าจังหวะเผลอถีบเนี่ยอะไรถือโอกาสเลยแม่นบ่
ได้เอา
อะไรครับ
เอาเทกเดียวเลยครับ
แต่แต่เพิ่นก็โตใหญ่เพิ่นตกน้ำกระเด็นคักอีหลีเนาะโอ้ยคักอีหลี
โอ้ ผักบุ้งแตกเป็นเวิ้งเลยครับ <chuckles> เซาอยากผักบุ้งไปโดนเติบอยู่
อิ่มน้ำ
<laughs> นะครับที่นี่ก็ต้องบอกว่าเร็วๆนี้นะครับน่าจะไม่เกินอ่าวันที่ยี่สิบนะครับเร็วๆนี้นะครับอ่าเราจะเปิดช่องทางอีกหนึ่งช่องทางให้พี่น้องได้ติดตามเฮา
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบอส
ได้หลากหลายมากขึ้น นะครับเราจะเปิดช่อง YouTube
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับให้กับ อ่าพี่น้อยพี่สุนะครับเป็นช่อง
ค่ะ
YouTube นะครับฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับเด้อเร็วๆนี่นะครับตอนนี้พระท่านได้เปิดเร็วๆนี่ครับก่อนวันที่ยี่สิบก็คืออ่าบักหัวล้าน Channel
แม่น
ค่ะ
นะครับผ่านช่อง YouTube พี่น้อง
ฝากแหน่เด้อ
พี่น้องสามารถ
ฝากแหน่เด้อครับ
อ่ารับชมได้อ่าทั่วโลกทั่วประเทศนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับเร็วๆนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าพี่น้องเขา YouTube ก็สิเห็นเลยเขา Facebook ก็สิเห็นให้เห็นทุกมิติครับทุกอ่าเขาเอ่นว่าอ่าทุกอย่างกันแล้วกันเพราะว่าสิเป็น
ค่ะ
Facebook หรืออิหยังต่างๆเขามาปึ๊บบางคนเพิ่นบางบางคนเพิ่นบ่มี Facebook ผู้เฒ่า
ค่ะ
เพิ่นก็มี YouTube เพิ่นสิเข้า
แม่น
YouTube เพิ่นก็เห็นเฮาเข้า Facebook เพิ่นก็เห็นเฮา
ครับผม
นะครับเนาะที่นี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวที่นี่เฮาก็ได้เวลาแล้วเก้าโมงนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปศาลไอ้
ค่ะ
ปู่ตาครับ
ปู่ตาเฮา
คุณตาค่ะ
ครับ ไปเซ่นปู่ตา
อยู่บ้านโนนโพใหญ่บ่ครับ
ค่ะ
บ้านโนนโพใหญ่
แม่นครับ ศาลปู่ตาบ้านหนองโพใหญ่
เดี๋ยวเฮาสิไปเซ่นหัวหมูตามที่เราได้บนบานศาลกล่าว
ไปเซ่นหัวหมูตามที่ แม่น
เฮาได้อธิษฐานขอเพิ่นให้ยอดเฮาดังๆปังๆพี่น้อง
คือว่า
ครับ
บ่คิดบ่ฝันว่าเราสิได้ถึงขนาดนี้
ครับ
แค่ แค่บอสบอกว่า ห้าแสนนี่ก็ดังแล้วครับ
ดังอีหลีครับ
เออ แค่ห้าแสนวิวนี่
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เราดังนะตอนนั้นทั้งข่าวการเมืองทั้งอุ้งอิงเนี่ยดังทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
ก็ดังแล้ว อืม
แล้วแล้วแล้วในขณะนั้นช่อง
ค่ะ
YouTube ที่ว่าดังๆเนี่ยคนดูหลักแสนสองแสนก็สุดๆแล้วแต่ในขณะเดียวกันกระแสเฮามันตีกลับเลยมันตีกลับแบบเกินคาดช่วงนั้นมันเป็นข่าวการเมืองด้วย
ค่ะ
แม่น
แล้วแม่แล้วก็วงหมอลำก็อุ้งอิงเพชรบ้านแพงกระแสทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันเราเป็นช่องบ้านๆช่องธรรมดาแต่คนเบิ่งเฮาหนึ่งล้านห้าแสนวิวคนเบิดประเทศมาเบิ่งเฮาหนึ่งล้านกว่าคนนี่ครับ
แม่น ตกใจแรง ตกใจเลย ตกใจมื้อนั้นบ่เป็นอันกินอันนอนเลยครับ
ค่ะ
ครับบักอย่างคักเนาะ
<chuckles> นั่งลุ้นนั่งลุ้นแต่วิว
ดี ดีใจแรง
อะ
ดีใจแรง
ที่นี่ครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการอันนี้เนาะครับเนาะเฮาสิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งศาลปู่ตาแล้วเฮาสิไปอ่าเฮ็ดพิธีจักหน่อยตามความเชื่อนะครับเนาะเพื่อเซ่นหัวหมูตามที่เฮาได้อธิษฐานไว้ตามที่เฮาได้ขอพรเพิ่นไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องครับเดี๋ยวรอชม อี พี ต่อไปนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ